สวัสดีครับผมเอ็ม ศิษย์หลวงปู่ทิมนะครับ วันนี้ผมมีเหรียญปกแปดรอบของหลวงปู่ทิมมาให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่า เหรียญปกแปดรอบของหลวงปู่ทิมนั้นเขาเป็นแบบไหนกัน
I'm always waiting for you.
ของเก๊มีเยอะนะครับ ตอนนี้ก็เหรียญรุ่นนี้ก็เล่นกันหลายๆหมื่นนะครับสวยๆแดงๆนี่เล่นกันแพงนะครับรุ่นนี้ อยากให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูกันถ้าใครมีแบบนี้นี่ส่งมาขายผมได้นะครับผมรับเช่าไม่ว่าหลวงปู่ทิมรุ่นไหนนะครับขอให้ทันขอให้แท้ ผมรับเช่าถึงที่ครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆเพื่อนๆได้ไปดูกันนะครับว่าเหรียญปกแปดรอบเขาเป็นยังไง เดี๋ยวจะให้ดูของแท้กันครับ นี่นะครับเหรียญปกแปดรอบหลวงปู่ทิม องค์นี้จะเป็นบล็อกอุใหญ่ทิมซ้อนนะครับ เหรียญองค์นี้พอมีผิวไฟหน่อยครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆพี่ๆได้มาดูกันนะครับ ว่าเหรียญรุ่นนี้เขาดูกันยังไง ของเก๊นี่เยอะนะครับของเก๊ระบาดหนักนะครับ เวลาจะเช่าจะซื้อนี่ควรศึกษาก่อนสะสมนะครับ ถ้าใครมีแบบนี้นี่ผมรับเช่านะครับองค์ละหลายๆหมื่นนะครับลองส่งรูปมาดูลองส่งรูปมาดูให้ผมในไลน์ก็ได้ครับ หรือว่า Facebook ผม นี่ครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆได้ไปดูกันนะครับว่าเหรียญรุ่นนี้เขาดูกันยังไง อันอันดับแรกนะครับเราดูที่นี่ครับ ที่เกล็ดพญานาค ลองดูนะครับว่าจะคมมาก เกล็ดเป็นเกล็ดเลยนะครับ เกล็ดนี่ต้องคมชัดนะครับของเก๊นี่ทำเหมือนนะครับแต่จะไม่คมจะตื้นจะเบลอ นี่อันดับที่สองนี่ ตรงนี้นะครับจะมีแบบ คล้ายๆหลุม เป็นคล้ายๆแอ่งน้ำเลยครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะมีเฉพาะบล็อกอุใหญ่ทิมซ้อนนะครับจุดนี้เป็นจุดที่ดูได้ นี่ครับดูพญานาค ดูปก ดูเกล็ดนะครับ นี่ครับดูผด ของเก๊ยังทำไม่เหมือนนะครับแต่ก็ใกล้เคียง เวลาจะเช่าซื้อนี่ควรดูให้ดีนะครับ เหรียญรุ่นนี้จะมีหลายบล็อกนะครับมีอุเล็กบล็อกน้องคำแล้วก็บล็อกอุใหญ่ทิมซ้อนอุใหญ่แขนจุดแล้วก็อุใหญ่แขนจุดไฟสนนะครับ เหรียญรุ่นนี้จะมีหลายบล็อกมาก ดูผิวผิวเดิมๆจะเป็นอย่างนี้ครับแดงแดงแห้งๆ นี่ครับด้านหลัง จุดนี้เป็นจุดที่แยกบล็อกเหมือนกันนะครับดู ตัวทอทหารนะครับ จะซ้อนที่ปอปลานะครับเหรียญรุ่นนี้จะเรียกว่าอุใหญ่ทิมซ้อนนะครับ ดูกระแสพื้นเหรียญนะครับธรรมชาติของพระปั๊มนะครับ ดูเส้นรัศมี นี่แต่ของแท้จะคมมาก ดูเส้นรัศมีคมๆนะครับ เหรียญรุ่นนี้ราคาแบบสวยๆก็หลายๆหมื่นนะครับแต่ถ้าสภาพพิ้งๆสภาพแบบ ไม่สวยมากก็ผิวมะขามเปียกอย่างนี้ก็ไม่แพงนะครับ ก็อยู่ที่สองหมื่นกว่าบาทสองหมื่นสามหมื่นนะครับแล้วแต่สภาพ ถ้าพี่ๆท่านใดมีนี่ครับส่งมาหาผมได้ครับผมรับเช่านะครับ ผมเช่าทุกบล็อกนะครับเช่าทุกรุ่นของหลวงปู่ทิมนะครับ พระรุ่นนี้ก็เล่นกัน หลักหมื่นนะครับหลายๆหมื่น จะเช่าห่างก็ควรระวังไว้นะครับของเก๊เยอะมากนะครับ โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ ก็พอเท่านี้นะครับ ฝากพี่ๆกดติดตามผมด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมมีพระอะไรนี่มาให้พี่ๆได้ชมกันนะครับ เดี๋ยวผมมีโอกาสก็จะมาทำคลิปให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูกันตลอดนะครับ จะนำพระแท้ๆ มาให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมกัน ได้ศึกษากันนะครับ เพราะของพระของหลวงปู่ทิมนี่มีเก๊เยอะเก๊ทุกรุ่นนะครับเพราะพระหลวงปู่ทิมนี่มีราคาทุกรุ่น แพงทุกรุ่นนะครับ ฝากพี่ๆกดติดตามผมด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ ติดตามทั้งผมได้ทั้งช่องทาง Facebook ธนวัฒน์ศรีบางแล้วก็เพจผมก็ เอ็ม ศิษย์หลวงปู่ทิมนะครับไลน์ผมก็ ธนวัฒน์ศรีเอ้ธนวัฒน์ เอส บี ที เอ เอ็น เอ ดับเบิลยู เอ ที เอส บี นะครับธนวัฒน์ เอส บี ถ้าใครมีรูปพระสนใจจะปล่อยหรือว่าจะเช็คนี่ส่งมาหาผมได้ครับในไลน์ โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณพี่ๆมากที่ ยังติดตามผมยังแบบดูตั้งแต่ต้นจนจบนี่ถ้าพี่ท่านใดดูจนจบก็ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมพอเท่านี้นะครับ กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ เฮงๆรวยๆร่ำรวยครับไม่เจ็บไม่จนขอบารมีหลวงปู่ทิมคุ้มครองพี่ๆทุกท่านนะครับขอบคุณครับ
I'm always waiting for you.